สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของแม่ปดให้ฟังนะคะ ขอบคุณช่องเคยอีสานใต้มากนะคะ ที่ไปทำคลิปดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ในความฝันของแม่ปดนะคะ แม่ปดฝันว่าฝันว่าไปแหย่ไข่มดแดงนะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะ แล้วไข่มดแดงอะที่แหย่นะแหย่ไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้ไข่ แต่ปรากฏว่าไปเจอเอารูปูนะคะ อืม ไปเจอรูปูสามรูนะคะ สามรูแล้วแม่ปดก็บอกว่า อืม ทำไมรูมันใหญ่อย่างนี้ ทำไมรูมันใหญ่จัง อ่า แม่ปดบอกอย่างนั้นนะคะ ว่าทำไมรูมันใหญ่ใหญ่อย่างนี้นะคะ อ่า แม่ปดก็มองมองมองไปนะคะ ก็ไปเห็นปูอ่ะสามตัวนะคะ สามรูนะคะ อ่า สามรูนะคะ แล้วก็จบแค่นั้น อ่า จบแค่นั้นนะคะ จบแล้ว จบแล้วความฝันนะ แล้วเราก็มาแปลความฝันอย่างนี้นะคะ เรา เราดูอย่างนี้ โอ้ย เพราะว่าเรา เรามีธงแล้วไงว่าหวยงวดเนี้ยจะเกี่ยวกับสองแง่สามง่าม ดังนั้น อืม มันมีคำว่ารูใหญ่ๆ อุ้ย รูปูอะไรรูย้าใหญ่ รูย้าใหญ่ พอพูดคำว่ารูนะคะ อืม แต่ละคนก็จะยิ้มมุมปากนะคะ คำว่ารูนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำที่แบบสองแง่สองง่ามนะคะ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าฝันช่วงเนี้ยจะเกี่ยวกับวันภาษาไทยแห่งชาติ ก็เลยจะต้องมีสำนวนไทย มีวลีนะคะ มีสุภาษิตนะคะ มา มาให้เราขบคิดนะคะ อ่า ก็หมายถึงสองแง่สามง่ามนะคะ สองแง่สามง่าม สอง จริงๆเขาเรียกว่าสองแง่สองง่าม ภาษาที่ถูกนะคะ แต่ปรากฏว่าพวกเราก็ไปพูดคำว่าสองแง่สามง่าม และเพราะ เพราะว่าที่จังหวัดพิจิตรมันมีอำเภอสามง่ามไง เราก็เลยบอกว่าเออ สองแง่สามง่ามนะคะ อ่า แล้วปูก็มีสิบขานะคะ ปูอ่ะสิบขา แล้วถ้าปูมีสามตัวก็สามสิบขาใช่ไหมคะ อ่า ขาเยอะมากเลยใช่ไหมคะ อ่า มีอยู่สามรู <laughs> รูปูนะคะ มีสามรู ดังนั้นก็เป็นสองแง่สามง่าม ก็จริงๆได้ ได้เลขสองสามตรงนี้แล้วแหละ อ่า แต่ทีนี้เราอะไม่ยอมแค่นั้นหรอกนะคะ เพราะว่าคำว่าปูนะคะ ก็หมายถึง อ่า นายกปูก็ได้นะคะ นายกปูยิ่งลักษณ์ชินวัตร อ่า เป็นนายกคนที่ ยี่สิบแปด เพราะว่าดร.แต๋วเคยแปลความฝันไว้นะคะ ว่ามันจะต้องเป็น ห้าสองแปด ไงคะ เราก็เลยจะต้อง อ่า คำว่าปูเนี่ยจะต้องเป็น ห้าสองแปด นะ เราก็เลยยังไม่ต้องทิ้งก็ได้กัน ยังไม่ต้องทิ้งเนาะ อ่า ห้าสองแปด อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ต้องทิ้ง เราก็เอาไป เอาไปซื้อด้วย เพราะว่าเผื่อว่าหวยมันออกนะ อ่า แล้วทีนี้เราก็พอได้ไอ้พวกสามสิบ เลขสามสิบเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ หนึ่งเดือนไง หนึ่งเดือนมีสามสิบวัน เราก็จะนึกถึงปฏิทิน เพราะว่าดร.แต๋วแปลตั้งแต่แรกเริ่มเลยใช่ไหมคะ ว่า เอ่อ ฝันงวดเนี้ยจะต้องอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิทินไงคะ เพราะว่า เอ่อ มอง มองในเรื่องของปฏิทิน มองในเรื่องของยาคุมนะคะ มันเป็นแผงเหมือนกันเลยนะคะ แล้วถ้าปฏิทินเนี่ยประเทศไทยเรานะคะ มีการตีพิมพ์ครั้งแรกวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันสามร้อยแปดสิบห้า อ่ะ หวยที่ออก หวยลาวไปนะคะ สอง หวย หวยที่ หวยลาวนะคะ หวยออกเป็น ห้าสองแปด ที่ออกไปแล้วนะคะ ก็คือไอ้ตรงปฏิทินนี่เองนะคะ แต่ ทีนี้เราก็มาดูว่าเออถ้าปูม้านะคะเขามีการสืบค้นนะคะ ว่าปูม้าเนี่ยเราทั้งทั้งโลกเลยนะคะค้นพบว่ามีอยู่ เก้าสิบ ชนิดนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่งก็เป็นปีเกิดของดร.แต๋วเลยนะคะ และไอ้ปูนานะคะเขาเรียกว่าปูนาขาเกมันก็จะเป็นเพลงนะคะอ่ะปูนาขาเกตัวใหญ่ซะไม่มีอ่ะตัวใหญ่ซะไม่มีนะคะ แล้วนาเนี่ยเขาเรียกว่านายกอ่ะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราจะต้องต่อคำไปเรื่อยๆนะคะ ปูก็คือปูม้าอ่ะม้าก็คือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะ เพราะว่าดร.แต๋วจะบอกเลยนะคะ ว่าหวยที่ ที่ที่บอกเนี่ยว่ามันจะต้องไม่มีเลขเจ็ดเพราะว่ามันจะต้องเป็นเอาห้ามาบวกกับสองมันก็เลยเป็นเจ็ดแปดนี่เห็นไหมปูม้าแล้วหวยก็ออกห้าสองแปดหวยหวยลาวนะคะเอาไปกินแล้วนะคะเอาไปกินอ่าแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้คนที่ร้องเพลงปูนาขาเก้นะคะแคทริยามาลาสีนะคะอ่าเป็นคนนครสวรรค์นะคะเกิดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่อ่าห้าร้อยสิบสี่ที่เป็นปฏิทินนะคะเนี่ยเห็นไหมปฏิทินตีพิมพ์ครั้งแรกก็คือสิบสี่นะคะแล้วเลขสิบสี่เนี่ยเป็นเลขที่เราจะต้องนำไปใช้ในงวดนี้นะคะเพราะว่าเราชอบนะคะเพราะว่ามันจะมีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความใคร่นะคะแล้ววันที่สิบสี่เป็นวันเข้าพรรษานะคะสิบสี่กรกฎาคมนะคะเป็นวันเข้าพรรษาอ่าเราก็เราก็ได้เลขนี้นะคะห้าสองสามเอาสองสามอย่างเดียวก็ได้นะคะข้างบนนะคะเพราะว่าหวยงวดนี้จะเกี่ยวกับสองแง่สามง่ามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเลขที่จะต้องใช้ก็คือเลขห้าสองสาม สองสามข้างล่างหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ